ในช่วงประมาณยุค 70 นะครับ มันก็ได้มีข่าวลือถึงเรื่องที่ผู้ก่อการร้ายกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปแอบวางยาบนอาหารของเครื่องบินครับ จนทำให้ทุกคนบนเครื่องนั้นเนี่ยเกือบจะเอาตัวกันไม่รอดเลยทีเดียว เพียงเพื่อแค่จะปล้นเครื่องบินเท่านั้นเอง แต่ว่าก็เหมือนกับจะมีโชคดีอะไรบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ในที่สุดเนี่ยคนบนเครื่องบินนั้นก็รอดตายครับ แต่ไอ้ที่ตายเนี่ยมันเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้ขึ้นเครื่องไปด้วย ซึ่งถามว่าสาเหตุนั้นมันจะทำไมกัน แอดว่ากันว่าถ้าเพื่อนๆได้ฟังเรื่องนี้จบแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้หลายๆ คนที่ชอบขึ้นไปเที่ยวบนเครื่องบินนะครับ รู้สึกขยาดกับอาหารบนเครื่องบินไปเลยครับ ซึ่งมันก็จะไม่ใช่ใครอื่นหรอกฮะ ก็คือไอ้ตัวคนเล่าเรื่องเนี่ยแหละชอบเที่ยวบนเครื่องบินบ่อยมากเลย ที่เรื่องราวในวันนี้มันจะเป็นยังไงมันจะวายป่วงขนาดไหนนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ที่แอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆ ย้อนกลับไปยังเดือนกุมภาพันธ์ของปี 1975 ก็แล้วกันครับ ณ สนามบินฮาเนดะของญี่ปุ่น ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีเที่ยวบินจากกรุงโตเกียวนะครับไปยังกรุงปารีสครับ เป็นเที่ยวบินของพนักงานจากบริษัทที่ขายโค้กในญี่ปุ่นเนี่ยแหละ ที่เขาได้เหมาเครื่องบินทั้งลำนะครับไปเที่ยวปารีสกันเลยทีเดียว คือเหมือนกับว่าบริษัทที่ญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีสวัสดิการแบบให้มนุษย์เงินเดือนนะได้เดินทางไปเที่ยวอะไรกันด้วยสักปีละหนอะไรแบบนี้นะครับ ที่ในการไปแต่ละทีนะครับ พนักงานเนี่ยก็จะสามารถกระเตงคนในครอบครัวของตนเองไปได้ด้วยครับ มันก็เลยได้ทำให้จำนวนของคนทั้งหมดที่ขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินลำนั้นเนี่ยมีมากถึงกว่า 344 คนเลยนะครับ รวมถึงพนักงานบนเครื่องด้วยกว่า 20 คน ด้วยการเดินทางที่มากกว่า 20 ชั่วโมงครับ คือแบบนั่งกันตูดบานเลยทีเดียว เนื่องจากว่าไอการบินจากญี่ปุ่นไปยังปารีสนะครับ มันจะไม่ใช่เที่ยวบินอะไรที่ใกล้ๆเลยนะ คือต้องบินไปเกือบครึ่งค่อนโลกนั่นเนี่ย ก็เลยได้ทำให้ไอเที่ยวบินนี้นะครับ มันจำเป็นต้องมีการพักการบินถึง 2 รอบครับ โดยครั้งแรกก็คือจะบินจากญี่ปุ่นเนี่ยไปพักที่อเมริกาก่อน ก่อนที่จะเปลี่ยนเครื่องบินจากอเมริกานะครับ ตรงไปยังกรุงโคเปนเฮเกนที่เดนมาร์ก แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเครื่องจากโคเปนเฮเกนเนี่ยไปลงยังปารีสอีกที ที่ไอระหว่างเที่ยวบินจากญี่ปุ่นไออเมริกาเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะมาเกิดขึ้นตอนจากที่เครื่องบินที่บินจากอเมริกาไปยังเดนมาร์กเนี่ยสิครับ ที่รายละเอียดของ flight ก็คือมันจะเป็น flight ที่ไปลงยังเดนมาร์กในตอนเช้านะครับ ก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ยจะต้องมีการเสิร์ฟอาหารเช้าอะไรกันบนเครื่องก่อน ที่ตอนแรกก็จะเริ่มมาด้วยแซนด์วิชแฮมแบบง่ายๆไปรองท้องนะครับ ก่อนที่สักประมาณชั่วโมงครึ่งก่อนเครื่องจะลงนะครับ บนเครื่องเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเมนูหลักอีกทีที่ก็จะเป็นออมเล็ตแฮมหรือว่าไข่เจียวตามสไตล์ของฝรั่งนะครับ พร้อมกับเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานอีกนิดหน่อย ที่หลังจากกินเสร็จเนี่ยพนักงานก็เก็บอาหารอะไรไปเรียบร้อยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมาครับ ก่อนที่มันจะมีเสียง ดังขึ้นมาในเครื่องบินที่ทุกคนก็หันไปมองหน้ากันแล้วแบบใครใครไม่ใช่ข้านะไม่ใช่ข้าคือเพื่อนๆคงจะนึกถึงโมเมนต์นี้ออกใช่ไหมเวลาที่แบบเราได้ยินเสียงคนตดในที่สาธารณะแล้วก็พยายามจะมองหาว่าใครเป็นต้นตอที่ถ้าใครคนไหนรู้ตัวว่าตัวเองเป็นต้นตอเนี่ยก็จะแบบเงียบๆหุบปากไว้แล้วก็จะหันหน้าตีเนียนกับคนอื่นครับประมาณว่าหาคนอื่นทำเหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้นแหละครับทุกคนในเครื่องบินก็ได้มองหาว่าใครกันที่ได้ปล่อยตดออกมาก่อนที่มันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้ลุกไปเข้าห้องน้ำซึ่งทุกคนก็แบบจ้องแล้วว่าอีเจ้นี่แหละคือตัวต้นเหตุของเหตุการณ์เดี๋ยวมันกลับมานั่งนะเราจะจ้องมองแรงมาให้ถึงที่สุดเลยแต่ว่าทันทีที่พวกเขายังคิดไม่จบเลยครับมันก็มีเสียง ดังขึ้นมาอีกรอบที่รอบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีเนื้ออะไรออกมาด้วยนะพร้อมกับกลิ่นที่แบบหนักกว่าเดิมแล้วก็อีก คือปูดปาดกันเต็มเครื่องบินเลยคือแบบตอนนั้นเหมือนกับเครื่องบินประสานกลิ่นตดเลยที่มันเป็นอย่างนี้นะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยก็เลยต้องรีบเดินทางมาทำให้ทุกคนสงบก่อนที่ทุกคนจะเป็นบ้าไปเพราะเสียงตดนะครับประมาณว่าทุกคนคะอย่าเพิ่งตื่นเต้นอะไรไปนะคะเราขอให้ทุกคนเนี่ย ก็คือพนักงานก็ตดขึ้นมาเองครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอคือหลังจากที่ตดปูดเสร็จแล้วนะครับพนักงานคนนั้นก็ยังได้ฮากแตกฮากแตนต่อหน้าผู้โดยสารอีกก็เลยทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆที่แบบไม่ไหวแล้วนะครับเกิดจะฮากพุ่งตามเธอกันเป็นอีกสิบสิบรายเลยแล้วไอ้บางรายที่จะวิ่งเข้าไปเข้าห้องน้ำนะก็เข้าไม่ได้ด้วยเนื่องจากว่าห้องน้ำบนเครื่องบินนะครับมันก็มีอยู่น้อยนิดไงก็ยืนบิดกันขี้แตกขี้แตนอยู่หน้าห้องน้ำนั่นแหละครับส่วนกว่าอีก100กว่าคนที่ได้นั่งอยู่นะครับก็แบบอ้วกฮากแตกอะไรกันเป็นแถวเลยเล่นเอาเครื่องบินนี่แบบหรรษากันเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็โชคดีว่าไอ้ตอนนั้นนะมันเป็นเวลาที่เครื่องบินเนี่ยใกล้ๆจะลงแล้วนะครับทางคนขับเครื่องบินก็เลยต้องรีบติดต่อกับหอบังคับการเลยว่าแบบช่วยเปิดให้เครื่องบินข้าเนี่ยลงก่อนลงก่อนเพราะทุกคนบอกเฮ้ยมันขี้แตกขี้แตนไปแล้วพร้อมกับประกาศบอกนะครับว่า
ผู้โดยสารทุกคนผู้โดยสารทุกคนทำใจเอาไว้ดีๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยให้ข้าศึกของทุกท่านเนี่ยออกมาเหลืองอ๋อยเต็มเครื่องบินล่ะในเวลานี้เองทางเราเนี่ยกำลังจะนำเครื่องบินลงที่สนามบินแล้ว แล้วพอถึงสนามบินเนี่ยจะถึงยังไงก็ค่อยว่ากันนะเพราะว่าสนามบินเนี่ยมีห้องน้ำที่เพียงพอแก่ทุกคนว้าฮ่าฮ่าฮ่าคือสงสัยมากเวลากัปตันเครื่องบินเขาพูดบนเครื่องบินเนี่ยมันต้องเป็นไมค์ที่เป็นเสียงแบบนี้ตลอดเลย
แต่ก็นั่นแหละครับเมื่อเครื่องบินลำนี้ได้ถูกนำลงอย่างเร่งด่วนที่สนามยังโคเปนเฮเกนนะครับทุกคนในตอนนั้นเนี่ยก็คือลืมภาพความฝันที่พวกเขาจะไปเยือนหอไอเฟลกันในวันนั้นเลยสิ่งที่ทุกคนที่ได้ลงจากเครื่องมาตอนนั้นคิดถึงนะครับก็คือห้องขี้ครับวิ่งแจ้นเข้าไปในห้องน้ำของสนามบินนะครับไปทำเอาส้วมเขาเนี่ยเหลืองอ๋อยกันเพียบเลยซึ่งว่ากันว่า6คนในบรรดา100กว่าคนที่ป่วยนะครับก็เหมือนกับว่าจะมีอาการหนักครับจนกระทั่งห้องน้ำเนี่ยเอาไม่อยู่และในเวลาต่อมาทางสนามบินก็เลยต้องรีบติดต่อให้รถพยาบาลนะครับมารับเขาไปที่ห้องฉุกเฉินโดยด่วนแต่เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งคิดนะว่าพอถึงมือหมอแล้ว เรื่องอันนี้มันจะจบนะครับ เพราะว่าไอ้ผู้แพทย์ส่วนใหญ่ที่เขาได้อยู่ในโรงพยาบาลนั้นน่ะเขาดันไม่พูดภาษาอังกฤษกันสักคนเลยครับ พูดแต่ภาษาเดนิชอะไรพวกนี้กัน ส่วนไอ้คนไข้ที่มันเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ชาติญี่ปุ่นเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษซะที่ไหนล่ะ แล้วก็ไม่ต้องหวังเลยนะครับว่าที่จะมีคนไหนพูดภาษาเดนิชได้ นั่นแหละครับ พวกคนไข้ต่างๆที่ได้เข้ามาโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยได้สื่อสารอะไรกับหมอไม่รู้เรื่องเลย คือทำได้แต่ส่งลมตดแทนลมปากออกตลอดปรูดปราดกันจนกระทั่งทำให้แพทย์นะครับบอกพยาบาลพยาบาลผมไม่ไหวแล้ว รีบโทรให้ใครมาช่วยที ซึ่งก็โชคดีนะครับที่เหมือนกับว่าจะมีพนักงานคนหนึ่ง ที่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลหรือว่าแอร์โฮสเตสที่เขาได้ไปดูแลเรื่องนี้เขาได้นึกไอเดียหนึ่งขึ้นมาครับว่า แล้วก็ลองโทรหาเบอร์ร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็ไปโทรถามเขาดูว่าแบบมีใครที่พอจะพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วพูดภาษาเดนมาร์กได้บ้างสิ เพราะแบบคนที่มาตั้งรกรากแถวนี้ก็น่าจะว่าวได้ทั้งสองภาษาใช่ไหมครับ ซึ่งก็โชคดีมากครับที่บริเวณใกล้ๆโรงพยาบาลนั้นเนี่ยมันดันมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ร้านหนึ่งจริงๆ ที่เมื่อรับสายการขอความช่วยเหลือแบบนี้นะครับเขาก็ได้ส่งพนักงานคนหนึ่งที่เป็นคนทั้งญี่ปุ่นอยู่ที่เดนมาร์กเนี่ย รุดเข้ามาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้ทันทีเลยครับ มันก็เลยได้ทำให้ 6 คนที่ขี้แตกท้องไหลตอนนั้นเนี่ยรอดอย่างหวุดหวิดครับ แต่ทีนี้มันก็มาสู่คำถามที่ว่าแล้วอะไรกันล่ะ มันคือสาเหตุที่ทำให้หลายๆ คนบนเครื่องบินตอนนั้นเนี่ยต้องป่วยจนกระทั่งมีอาการฮากแตกขี้แตนกันนะครับ ที่อันนี้หลายๆ คนก็คงจะบอกว่าก็แน่แล้วไง ก็อาหารบนเครื่องบินไง เพราะแบบทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินนั้นเนี่ยเขาก็กินเหมือนๆกันใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะถึงแม้ว่าทุกคนบนเครื่องบินจะกินอาหารที่เหมือนๆกันเนี่ยไอ้บริเวณของคนที่ป่วยบนเครื่องบินนะครับมันก็ไม่ใช่ทั้งเครื่องครับ แต่จะเป็นแค่ผู้คนที่นั่งอยู่ตรงบริเวณ business class แล้วก็หน้าเครื่องบินนะครับ ส่วนคนที่นั่งตรงหลังๆเครื่องบินเนี่ยรอดหมด คือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าในตอนนั้นเนี่ยมันมีพวกผู้ก่อการร้ายอะไรจะมาวางยาบนเครื่องบินไงเพื่อหวังว่าจะให้คนทั้งหลายบนเครื่องบินนะครับปวดท้องขี้แตกจนกระทั่งขาโก่งเดินไม่ได้นะครับและหลังจากนั้นพวกคนร้ายก็จะลงมือลุกขึ้นมาปล้น แต่ว่ามันดันเกิดเหตุอะไรบางอย่างผิดพลาดครับ ที่คนข้างหลังของเครื่องบินเนี่ยดันไม่ป่วยเป็นอะไรเลย คนร้ายเนี่ยก็เลยไม่สามารถลุกขึ้นมาลงมือได้นะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายทฤษฎีซึ่งออกมากันมากเลยนะครับจนกระทั่งทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบเอางี้เอางี้ เพื่อให้ชัวร์เนี่ยเราจะไม่เป็นมโนอะไร เราลองไปตรวจดูที่โรงเตรียมกับข้าวของเครื่องบินกันหน่อยดีไหมคืออันนี้เนี่ยหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าไออาหารต่างๆ ที่เราได้ทานบนเครื่องบินเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่สายการบินเองหรอกที่เขาได้เตรียมอาหารนะครับแต่ถ้าว่า มันจะมีบริษัทหนึ่งอีกทีเนี่ยที่เขาได้รับหน้าที่เตรียมอาหารต่างๆเพื่อที่จะส่งไปยังสายการบินต่างๆซึ่งไอ้บริษัทเหล่านี้เนี่ยจะมีหน้าตาเหมือนกับโรงครัวขนาดใหญ่นึกถึงโรงครัวในโรงเรียนอะไรก็ได้ฮะที่มันจะมีพ่อครัวแบบหลากคนมากนะครับมาเตรียมอาหารให้กับหลายสายการบินนั่นเองแหละครับก็เลยทำให้พอเราเปลี่ยนสถานที่ไปยังที่ต่างๆเนี่ยไออาหารบนเครื่องบินนะครับบางทีมันก็จะเปลี่ยนไปตามประเทศที่เราลงด้วยถ้าหากใครลองสังเกตดูนะและเมื่อหลังจากที่เจ้าหน้าที่คนต่างๆเขาได้ไปสืบสวนตามยังโรงเตรียมอาหารต่างๆของสายการบินนะครับก็เหมือนกับเขาจะไปพบกับผู้ต้องสงสัยมาจริงๆครับนั่นก็คือหนึ่งในพ่อครัวที่ได้ทำอาหารในโรงอาหารนั้นนั่นเองเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ป่วยเนี่ยจะเป็นคนที่กินอาหารซึ่งทำมาจากพ่อครัวคนนั้นทั้งนั้นเลยนะครับที่หน้าที่ของพ่อครัวในวันก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือนำเอาแฮมกระป๋องไปผัดกับออมเล็ตที่เป็นไข่ให้หมดเลยอาหารที่ได้ผัดจากพ่อครัวคนนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปเสิร์ฟที่ข้างหน้าเครื่องแล้วก็พวกชั้น business class ด้วยนั่นแหละครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยได้เรียกพ่อครัวคนนั้นไปตรวจสอบครับแล้วก็พบว่าที่มือของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเหมือนจะมีแผลเล็กๆเป็นตุ่มพองที่2นิ้วนะครับซึ่งเขาบอกว่าเขาได้รับมาจากการโดนมีดบาดปาดอะไรแบบเนี้ยพ่อครัวนะครับก็เลยเอาพลาสเตอร์เนี่ยมาปิดแผลเอาไว้แล้วก็คิดว่าคงจะไม่เป็นไรไงพ่อครัวคนนั้นก็เลยได้ทำงานเตรียมอาหารต่อไป แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าแค่ไอการที่มีแผลเล็กๆอยู่ที่พลาสเตอร์ซึ่งหมักหมมจนชื้นเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Staphylococcus ได้หรือว่าเชื้อแบคทีเรียที่จะสามารถพบได้ตามรูจมูกอวัยวะเพศแล้วก็รูดากของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับที่ถ้าหากเรารับเข้าไปในจำนวนมากๆเนี่ย เจ้าเชื้อชนิดนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยติดพิษได้ครับคือมีอาการอาหารกลายเป็นพิษว่างั้นเถอะและถ้าจะยิ่งให้หนักขึ้นไปกว่านั้นอีกนะครับถ้าหากเจ้าเชื้อนี้เนี่ยมันได้เข้าไปสู่กระแสเลือดหัวใจหรือว่าข้อกระดูกกล้ามเนื้ออะไรของคนคนนั้นนะครับมันอาจจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยตายได้เลยนะและพอทางเจ้าหน้าที่เขาได้นำอุจจาระอ้วกหรือว่าออมเล็ตที่เหลืออยู่ไปตรวจนะครับพวกเขาก็พบกับแบคทีเรียชนิดเดียวชนิดนี้เนี่ยได้ปะปนอยู่จริงๆนั่นก็หมายความว่าเชื้อโรคนี้เนี่ยมันอาจจะติดมาจากมือของพ่อครัวแล้วก็มาลงยังอาหารก็ได้แต่ว่า นั่นเองนะครับมันก็ยังไม่ได้ไขปัญหาที่ว่าทำไมกันล่ะเจ้าเชื้อชนิดนี้เนี่ยมันถึงได้ไปทำร้ายคนซะรุนแรงขนาดนั้นเพราะอย่างที่แอดบอกไปใช่ไหมครับว่าไอการที่เชื้อโรคชนิดนี้เนี่ยมันจะไปทำร้ายคนได้มันจำเป็นจะต้องอาศัยเชื้อแบคทีเรียจำนวนมากครับซึ่งก่อนที่อาหารจะขึ้นไปเสิร์ฟบนเครื่องบินแต่ละทีเนี่ยพวกเขาก็จะต้องมีการนำอาหารมาทำให้ร้อนก่อนไม่ใช่เหรอซึ่งก็ต้องบอกว่าใช่นะครับแต่ทว่าหนึ่งก็คือไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการทนความร้อนเป็นพิเศษยังไงล่ะที่ถึงแม้ว่าจะอบให้ร้อนมันยังไงมันก็ตายยากตายเย็นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่ไอ้มื้ออาหารนี้เนี่ยมันเป็นมื้อเช้าที่เขาจะเสิร์ฟก่อนลงนะครับก็หมายความว่าไอ้ไข่ ที่ได้ถูกเตรียมมาที่หนึ่งมาถูกเอามาตั้งแช่รอก่อนขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยเขาก็ต้องถูกเอามาตั้งรอก่อนที่จะถึงเวลาลงเครื่อง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีตู้เย็นที่เอาไว้เก็บไข่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมใช่ไหมครับ แต่เขาก็ดันไปพบว่าอุณหภูมิของตู้เย็นบนเครื่องบินนั้นเนี่ยมันเป็นอุณหภูมิที่ดันไม่เหมาะสมซะงั้นครับ มันก็เลยได้ทำให้ไอเชื้อแบคทีเรียที่มันฝังในตัวไข่นะมันเพิ่มขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้นมาอีกเพิ่มขึ้นมาอีกจนกระทั่งกว่าเขาจะไปเสิร์ฟให้คนได้กินบนเครื่องกันเนี่ยนะครับเชื้อมันก็ขยายตัวจนกระทั่งไปทำร้ายไส้พุงของผู้โดยสารทั้งหมดแทบแบบยาธาตุกระต่ายขาว6ขวดอะไรนี่ก็ช่วยไม่ได้กันเลยทีเดียว ซึ่งไอ้ปัญหานี้นะครับมันจะสามารถป้องกันได้ถ้าหากว่า 1 พนักงานที่เตรียมอาหารเนี่ยเขาใส่ถุงมืออย่างเป็นระเบียบ หรือว่า 2 ตู้เย็นเนี่ยมันได้คุณภาพหรือ 3 เขาไม่เอาอาหารมาตั้งไว้นานเกินไปนะครับแต่ว่าทั้ง 3 อย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำเลยไงนั่นแหละฮะก็เลยเหลืองกันทั้งเครื่องบินเลย แต่แอก็ต้องบอกว่าในบรรดาปัญหาความซวยทั้งหมดในครั้งนี้นะครับมันก็ยังมีโชคดีอยู่นิดนิดนึงแล้วกันที่ไม่ได้ทำให้เรื่องมันลามปามไปมากกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือการที่2คนขับของเครื่องบินนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับว่าจะดันมีอาการเจ็ตแลกก่อนขึ้นเครื่องครับก็คือเหมือนกับร่างกายของนักบินเนี่ยยังปรับเวลาไม่ทันครับคือพอเครื่องไปถึงที่โคเปนเฮเกนที่มันเป็นตอนเช้าเนี่ยร่างกายของเขาก็คิดว่ามันยังเป็นตอนเย็นอยู่ดังนั้นเอง2นักบินนะครับก็รู้สึกอยากจะกินอาหารเย็นแทนอาหารเช้าครับเขาก็เลยขอเปลี่ยนจากเมนูไข่ออมเล็ตนั้นเนี่ยให้กลายเป็นสเต็กซะ ทั้งสองนักบินนะครับก็เลยได้รอดตัวไปจากเชื้อโรคท้องไส้ไหลตัวนั้นไปซะที่แอดก็ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าถ้าหากสองกัปตันคนนั้นเนี่ยเขาได้รับประทานของกันจนขี้แตกขี้แตนไปแล้วเนี่ยโศกนาฏกรรมของเครื่องบินครั้งนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เพียงแค่ท้องเสียก็ได้ครับแต่จะเป็นถึงเครื่องบินตกกันเลยทีเดียว ทว่าเรื่องที่น่าสลดของเรื่องนี้ก็คือมันดันมีคนตายด้วยครับและประเด็นคือมันไม่ใช่คนที่ได้ขึ้นไปอยู่บนเครื่องบินนั้นเลยซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็คงจะงงใช่ไหมว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงคือเอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะถ้าหากว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับสายการบินญี่ปุ่นครับ เพราะว่าในขณะนั้นเองเนี่ยมันก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเคนจิคุวาบาระอายุ 52 ปีนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นถึงผู้จัดการฝ่ายจัดเลี้ยงให้กับสายการบิน Japan Airlines กันเลยทีเดียวที่กฎของสายการบินนี้นะครับมันจะเข้มงวดมากอย่างเช่นว่าพวกเขานะครับจำเป็นจะต้องมีการเช็คสุขภาพของพนักงานทุกคนรวมถึงพ่อครัวในการเตรียมอาหารที่จะไปขึ้นบนเครื่องบินด้วยนะครับแต่การที่เหตุการณ์แบบนี้ได้เกิดขึ้นมาเนี่ยทางบริษัทก็มองว่ามันเป็นเพราะความสับเพร่าของเฮียเคนจิคนนี้นี่แหละที่ก็เป็นหัวหน้างานแท้ๆแต่ไม่ดูแลงานให้ดีปล่อยให้มันมีพ่อครัวที่มีบาดแผลบนมือเนี่ยไปทำอาหารแบบนี้ได้ไงแล้วยังไม่ใส่ถุงมืออีกที่เรื่องแบบนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะซีเรียสมากนะครับนั่นแหละครับเฮียเคนจิคนนั้นเนี่ยก็เลยได้โดนคำติเตียนจากผู้ใหญ่นานาเลยแล้วก็การถาโถมเข้ามาจากความเกลียดชังของหมู่ชนนะครับที่ก็ได้มาลงกับเฮียเคนจิคนนี้คนเดียวจนกระทั่งเขานะครับถึงกับทนไม่ไหวฮะแล้วก็ตัดสินใจจบเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเองโดยการ
กดปุ่ม shutdown ของตัวเขาเลยนะครับคือน่าสงสารมากเลย ทิ้งให้ลูกแล้วก็เมียกว่า 5 คนที่อยู่นะครับต้องเผชิญโลกไปคนเดียวครับคือเอาจริงๆแอดก็ไม่คิดนะว่าไอ้แค่บาดแผลบนนิ้วเนี่ยมันจะไปทำร้ายใครได้แล้วปกติเวลาเรามีบาดแผลแล้วก็เอาพลาสเตอร์มาปิดบนแผลเป็นเรื่องปกติใช่ไหมที่หลังจากซึ่งเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นมานะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลและให้คนเขาออกกฎมาว่าคนที่จะเตรียมอาหารแต่ละเมนูยังโรงอาหารของเครื่องบินแต่ละที่นะครับจำเป็นจะต้องทำงานแยกกันครับก็คือ1คนเนี่ยก็ผลิต1เมนูไปเลยและกัปตันบนเครื่องบินทั้ง2คนเนี่ยก็จะไม่สามารถทานอาหารแบบเดียวกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันว่าเผื่อกัปตันเครื่องบินคนหนึ่งจะจูดๆเนี่ยมันก็จะยังมีคนหนึ่งที่พอช่วยรับมือได้ครับแต่อันนี้ไอ้ก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดมันดันเป็นสกปรกทั้งสองแล้วกัปตันจูดๆทั้งสองคนมันจะเป็นยังไงครับ และอันนี้แอดก็เหมือนไปทราบมาอย่างหนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะต้องขอให้เพื่อนๆที่ทำงานด้านนี้เนี่ยมาช่วยตอบหน่อยแล้วกันคือเหมือนแอดไปได้ยินมาว่าเขาว่ากันว่าไอการตรวจสอบเช็คความสะอาดอาหารบนเครื่องบินเนี่ยบางทีมันก็จะมีความเข้มงวดน้อยกว่าการเช็คความสะอาดของอาหารในร้านอาหารนะเพราะแบบเวลาเขาจะสุ่มตรวจมาตรฐานอาหารอะไรบนเครื่องบินอย่างเงี้ยมันจะมาสัก3ปีครั้งหนึ่งต่างกับร้านอาหารที่จะมาปีละครั้งอะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้ก็ต้องขอย้ำอีกทีว่าแอดไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็อยากให้ผู้รู้เนี่ยมาตอบกันหน่อยนะครับหรือถ้าหากใครที่มี fan art อะไรเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย